มิเกล อาร์เตต้า กุนซืออาร์เซน่อลส่อแววสร้างความอึดอัดให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาครั้งใหญ่ หลังตั้งเป้ากระชากดาวเตะทีมแมนซิตี้มาเสริมทัพเพิ่มอีกราย อาร์เตต้าดึงตัวนักเตะแมนซิตี้มาค้าแข้งกับทีมเมืองกรุงแล้ว2รายด้วยการเซ็นสัญญากับโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกและกาเบรียล เชซุสในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์และ 45 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ดีล่าสุดเมื่อ 28 กรกฎาคมทีมทอล์กเผยว่าอาร์เตต้าให้ความสนใจเซ็นสัญญากับสตาร์ทีมเรือใบสีฟ้าเพิ่มอีก โดยหวังดึงฮูเลี่ยน อัลวาเรซมาล่าตาข่ายให้กับทีมปืนใหญ่ในซีซั่นหน้า หลังเล็งเห็นว่ากองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินายังแทรกเข้าไปเป็นนักเตะ 11 คนแรกของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ได้นับตั้งแต่ย้ายมาจากริเวอร์เพลทด้วยค่าตัว 14 ล้านปอนด์ในปี 2022 ปัจจุบันอัลวาเรซรับใช้ชาติอยู่ในศึกโอลิมปิกเกมและถูกสื่อเผยว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของแอตเลติโกมาดริดที่สนใจดึงเขาไปเสียบแทนอัลบาโร โมราตากองหน้าทีมชาติสเปนที่ย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานเรียบร้อยแล้ว นอกจากทีมตราหมีและทีมปืนใหญ่แล้ว เอนโซ มาเรสกานายใหญ่ทีมเชลซีตกเป็นข่าวหวังดึงหัวหอกเลือดฟ้าขาวที่มีผลงานพังประตูให้แมนซิตี้ 36 ลูกจาก 103 นัดในทุกรายการมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นกัน แฟนๆแมนซิตี้และอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ